แฟนพันธุ์แท้ดาราไทยที่จะให้ทายดาราจากเครื่องประดับเล่นไหมคะ
เล่นค่ะ
ปล่อยตามดาราเยอะไหม
ก็ตามบ้างแต่ไม่ได้รู้จักทั้งหมด
แล้วพี่นับเป็นดารายัง
นับค่ะสวยมาก
เคยเห็นพี่ในทีวีปะ
อาจจะยัง
วันนี้ถ้าตอบได้พี่ให้เลยข้อละ100คนแรก
อุ้ย
คุณไหมคุณไหม
คุณมากเลยอ่ะ กล้องหรือเปล่า
กล้องไหน
กล้องซีโร่หรือ
เฮ้ยใกล้เคียงใกล้เคียง
First One เคยเห็นใน story เพื่อน
แหวนวงนี้แฟนเขาซื้อให้ใช่ไหม
อาจจะใช่นะคะ
ข้อแรกคำตอบของน้องคือ
First One ค่ะ
เฟิร์สวันเป็นคำตอบที่ถูกค่ะ เอาไปเลยค่ะ100 บาทก่อนจะไปข้อต่อไปถ้าน้องกดติดตามพี่เอาไว้คำถามต่อไปจะได้เงิน2 เท่า อ่ะพี่ขอดูหน่อยติดตามพี่หรือเปล่า ว้ายฉันก็เป็นดารานั้นนี่เงินรางวัลข้อต่อไป200 บาท3 2 1ปึ้ง
ไม่ชัวร์เลยอ่ะ
ใครเดี๋ยวคนเมื่อกี้นี้
น้ำปิงสเตอร์
ยืนยันคำตอบไหมคะว่าคือน้ำปิง
น้ำปิง
น้ำปิงเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะน้องเป็นพันธุ์แท้ดาราเหมือนกันนะคะเนี่ยเอาอีกไหม
เอาค่ะ
ถ้าน้องเคยกดใจคลิปไหนก็ได้ในช่องพี่เงินรางวัลข้อต่อไปจะเพิ่มเป็น300 บาท เฮ้ยติดตามจริงกดไลค์จริงถ้าผิดนี้ไม่ได้นะพี่ยึดหมดนะ
โอ้ย
ปึ้ง
ลิซ่าดูดีปากแบบเนี้ย
ใช่ปะ คิตตี้หรือเปล่าวันเนี้ย
เอ้ยเป็นไปได้อยู่นะ
อ่ะน้องตอบว่า
ลิซ่าแบ็คพิง
ลุ้นไหมคะ
ลุ้นค่ะ
ลิซ่าเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ600 บาทแล้วตอนนี้จะเอาเท่าไหร่
เฮ้ยบ้า
โอ้ ข้อต่อไปเงินรางวัลจะเพิ่มเป็น400 บาทน้องเคยกด repost คลิปพี่
เคยอยู่ใช่เหรอ
ไหนดูซิเคยเปล่า เฮ้ย repost จริงข้อสุดท้ายคือรูปนี้ค่ะ
ยากมาก
ทำได้อย่างนี้ดูดิ พี่จะใบให้ว่าคู่จิ้นเขาอ่ะมีชื่อเป็นภาษาญี่ปุ่น
GMM มีคู่จิ้นเลย
ลองเดาดู
เจมินาย
คำตอบสุดท้ายของน้องคือ
คำตอบ เจมินาย
พี่นายเป็นคำตอบที่ผิดค่ะได้อ่ะแต่ไม่เป็นไรวันนี้น้องพี่ให้ไปเลย600 บาทค่ะ
ขอบคุณค่ะ
จริงๆน้องเขาเนี่ยก็เป็นแฟนพันธุ์แท้ดาราไทยแต่ว่าภาพเนี้ยใครรู้บ้างว่าคือใครบอกคิตตี้หน่อยและถ้าใครจะได้เครื่องประดับอะไรนะคะก็มาดูได้ที่วังทองสร้อยเจมเพชรแท้ราคาโรงงานสาขากรุงเทพมหานครเปิดธันวาคมนี้ค่ะขอโอนให้น้องก่อน 600เราดูเฉลยใต้เมนต์นี้
สุดใครอะพี่